นี่เพิ่งคลอดลูกแฝดจริงๆ ใช่ไหม จ๊ะ จิตตาภา อวดหุ่นสลิม เหมือนคนไม่เคยมีลูก ทำเอาคนงงกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะถ้าไม่บอกก็คงลืมไปแล้วว่าสาวจ๊ะ จิตตาภานั้น เพิ่งจะคลอดลูกแฝดชายหญิง น้องโอบและน้องอาลี มาได้แค่เพียง 2 เดือนเท่านั้น เพราะล่าสุดรูปที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมรูปร่างแทบจะไม่ต่างจากคนที่ไม่เคยท้องเลยสักนิดเดียว ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับที่ทั้งถามไถ่เรื่องเคล็ดลับหุ่นดีกันเข้ามามากมาย แต่แม้กระทั่งเพื่อนดาราเองก็ยังอดถามไม่ได้และแซวกันไม่ได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วจะบอกว่าเหมือนคนไม่เคยท้องมาก่อนเลย เรียกได้ว่าหุ่นดีมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ